อันนั้นมันดอกความมันดอกแค่นี้ก็หมู
เฮ็ดบายศรีพี่น้อง มาเบิ่งประเพณีสู่ขวัญอีสานบ้านเฮาพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเฮ็ดบายศรี โดยฝีมือภูมิปัญญาของผู้เฒ่าผู้แก่เฮานี่แหละพี่น้อง เฮ็ดเองเลย โอ้ย โพดโพนี่เพิ่นคักแท้ๆ ได้ยายเสา
มาจากจังหวัดร้อยเอ็ด
เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ร้านดอกไม้สด จังหวัดร้อยเอ็ดพุ้นพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดงานระดับโรงแรมพุ้นเด้เนาะ จ้ะ ฝีมือเพิ่นดี แต่ว่าบ้านเฮานี่ก็บ่แม่นธรรมดาพี่น้อง งามคือกัน ฝีมือดี อันนี้ก็เป็นงานลงแขกอีกคือเก่าแหละพี่น้อง บ่ได้จ้าง บ่ได้หยังดอกเนาะ ลงแขกมาซอยกัน จ้ะ แม่นเนาะ ผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดซอยกันไป มันเป็นประเพณีบ้านเฮา ร่วมแรงร่วมใจกันพี่น้อง ต่างมาเล่นมาหยังกันไปซั่นล่ะเนาะ ซอยตีนซอยมือกันไป ผู้ละเล็กผู้ละน้อยพี่น้อง มื้อนี้ก็อันแนวกินก็สิเป็นยำพี่น้อง เป็นยำ เป็นนึ่งปลา เป็นนึ่งปลา เป็นตำ ตำแจ่วปลาแดกตอน ตำแจ่วขั่ว แล้วก็ผักพี่น้อง แนวกินอีสานเฮาก็สิประมาณนี้
แต่เฮาบ่อยู่ บ่ได้เฮ็ด พี่น้อง นี่ละครั้งแรก
คักเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย ทางร่วมมือร่วมใจกัน เป็นลูกมือเนาะ เป็นลูกมือเฮาก็สิเรียนไว้ เฮาสิเรียนรู้ไว้ไปนำ ให้เพิ่นเป็นอันแม่งาน ให้เพิ่นเป็นผู้หัวหน้า แต่ว่าผู้นี้ก็ใช่ย่อยเด้นี่ก็ได้ ยายเงินนี่ก็ โอ้ย ฝีมือดี จ้า ธรรมดากับผู้นี้แหละ เฮ็ดอยู่เป็นประจำ มื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดทรงใหม่ซื่อเด้นี่ เพิ่นเลยสิเบิ่งเบิ่งเบิ่งคราวเดียวก็เฮ็ดเก่งเด้นี่ แนวคนเคยเฮ็ดอยู่แล้วนะ เบิ่งคราวเดียวก็เบิ่งออกเนาะ
เอาแม่แปะเซ็ต เซ็ต สิมาแน่ถูกต้อง
เอาเด้อ แนวเซ็ต โอ้ย โทษ ข้ามเพิ่น โทษ โทษ ใบตองก็งามงาม เนี่ย จ้า เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ใบตองนี่ก็
ตองกล้วย กล้วยตีบ เฮ็ดพาขวัญโดยเฉพาะเลย
จ้ะ
แม่อาจารย์แม่ก็ยังผู้สวย
จ้า ขอบคุณหลายๆ อันขนาดอันมาเฮ็ดไปเล่าไปหา เพิ่นมาเฮ็ดพาขวัญให้แล้วบ่แล้ว เพิ่นยังเอาใบตองมาให้นำเลย อุปกรณ์ต่างๆ นี่เพิ่นเตรียมมาพร้อม ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาเป็นตาออนซอนคือหยังนี่ โพดโพคือหยังนี่พี่น้อง คันเฮามีงานจั่งซี้ก็เล่ากันจั่งซี้แหละพี่น้อง มาลงแขก ซอยตีนซอยมือกัน ฝ่ายแม่ครัวก็สิอยู่ทางพุ้นพี่น้อง ฝ่ายแม่ครัว ฝ่ายสาวโสด อันนี้เป็นฝ่ายผู้เฒ่า ก็สิเฮ็ดงานพาขวัญ ทางอีสานบ้านเฮานี่สิเอิ้นว่าพาขวัญพี่น้อง คันภาษาไทย ภาษากลางเพิ่นก็สิว่าบายศรี จั่งซี้แหละพี่น้อง
โฟมก็เอามานั่นเด็กโฟม
เพิ่นเตรียม
มาห่อโฟมมาให้
โอ้ เตรียมมาให้เบิดทุกแนว เอาฮอดโฟมมาพี่น้อง เบิ่งเนี่ย จ้ะ พุ่น สิเอางามปานใด อุปกรณ์ครบเพียบ จ้ะ ฝ้ายบ่ อ๋อ ฝ้ายผูกแขน จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยว โอ้โห 11 11 9 10 โอ้ 7 อันนี้สามชั้นนะ
สามชั้นตัว
เออ นี่ละ นี่ละ อยู่คัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เตรียมมาเบิดเลยเด้อเย็น
โอ้ย
อันนี้อัน 11 แม่นบ่นี่
นี่แล้วตะปูเข็มอยู่นี่แล้ว นี่นะ นี่ขาดแต่ยาเด้อ ยาเบิด หันมันหันตองกลับมาแล้ว
ขาดยากับผู้บ่
หลายอยู่เด้อ เอามา
ยามีบ่อยู่เฮือนมีอยู่ สิไปเอา
คำหมากคำพู
อีหยังบ่มีบอกมา
อันนี้ยายสู้เพิ่นเอามาแล้ว
นี่แหละตะปูเข็ม
เออ เออ เออ
เอามาเบิดนี่
ยายสู้ขาดอีหยังก่อ ขาดแต่ผู้
ขาดแต่ยา
ยา
ผู้เอามาแล้ว เอามาดอกยาแล้ว
ขาดหยัง
ผู้ยาสิเอามาดอกยา
โอ้ ยาก็สิเอามา ยัง
เออ กับผู้สิเอามา
โอ้ จ้า ขอบคุณหลายๆ โอ้ย มีแต่อนุเคราะห์ สงเคราะห์ อนุเคราะห์ สงเคราะห์โลดเข้าไปเนาะ บ่แนวบ่ฮู้จัก
มันบ่แม่น
โอ้ จ้า ขอบคุณ
ยาเบิด
จ้า
เบิด เตรียมมาเบิด
จ้า
จะมือใจ
บ่งามเด้อจะถ่าย
งาม ได้ ได้ ได้จ้า ได้ เอาหยัง
นี่ก็ยาก็มีแล้ว
มองงามเลยแม่ครูเอ้ย
งาม นี่ล่ะงาม
เอาแล้วไว้สิเด้
เออ
เอามาแล้วเรียบร้อย
เฮาต้องเฮ็ดจักแถวนี่แบบนี้ เฮาต้องเฮ็ดจักก้าน
เดี๋ยวก่อน เออ เฮาสิเอาฐานเฮาใหญ่บ่ แม่เงิน
ฮะ
เจ้าแต่ก็เจ้าเอาจักคู่ ยังสิรอบ
ห้า
เออ โอเค
ห้า ห้าก็ได้ เจ็ดก็ได้ แปดก็ได้
เจ็ดสิหลายโพดบ่ เอาแต่เบิ่ง
ห้ามันสิห่างได้
บ่ เอาเจ็ดเนาะ
เอาหก
เฮาก็สิเอาขีดก็ยาย
เอาเจ็ดเนาะค่ะเนาะ เอาเจ็ดเนาะ
อันเนาะ มัน บ่ มันสิเจ้าบางโพด
มันสิบาง
สิได้ไปเอาอีก อันนี้อันสั้นหนึ่ง
มีครบแม่นบ่ เออ เอา สิบ่เมื่อยบ่น้อ เที่ยวไปเที่ยวมา
เมียเฮ็ดหยัง ให้เมียเฮ็ด
มื้อนี้มันแล่น
ลูกแม็กนี่ลูกแม็ก
แล่นอยู่
ยังมีเบิด คันบ่มีก็
เจ้ายายสู้ อุ้ย มาอยู่บ้านแฮงเมื่อยคักว่าซั่น
บ่ได้เซาติ
เมื่อยบ่ได้เงินว่าซั่น เออ หัวขวนกันอยู่
คันอยู่พุ้นเนี่ยเมียได้เงินแม่นบ่
ได้เงินมัน
เพิ่นเฮ็ดงานกันบ่ได้ คันบ่ได้หลานก็สิบ่โง่มาบ้านพี่น้องเอ้ย
เอาผู้ใดเอาให้
เลี้ยงหลาน
อันป้าเพิ่นอยู่หั่น ป้าว่า
ใหญ่ปานใดแล้ว
หมอได้เดือน 6-7 มื้อนี้แล้ว
เอาบ่ มีผู้ชาย
มี
ของผู้ชายบ่
ของไอ้เขียว
เฮ็ดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วพี่น้อง พาขวัญเฮาก็ได้ บายศรีเฮาก็ได้ มาได้สักระยะหนึ่ง ได้จักเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ
ก็สิบ่
ได้
80 แล้วบ่
80 เปอร์เซ็นต์แล้วว่าซั่นพี่น้อง เตรียมซอยกัน เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้เด้อพี่น้องบัด ที่เพิ่นเตรียมไว้
เข้ามาแม่ เข้ามาลูก
โอ้ อันนั้นจอมเพิ่นบ่
ค่ะ อันนี้จอมค่ะ
จอม โอ้ สวยแท้
สวย สวยเหมือนอาจารย์แม่นั่นแหละค่ะ
จ้ะ งามคักเนาะ ฝีมือคัก
ฝีมือมาจาก
คุณยายเสา
อุ้ย สวยเหมือนคนทำเลยเนาะ สวยเหมือนคนทำเลยเนาะนี่
งามคัก
โอ้ย ออนซอนเด้ พี่น้องเอ้ย จะสมาสร้างลืมกันแท้เนาะ เกิดมาเป็นคนนี่เนาะ เอาคลิปซะหน่อย
นั่งโต๊ะซะ มันจัง เออ มันจังบ่ปวดขา
แม่จะนุ่งแฮง บอกให้เพิ่นเหยียดขาอยู่เรื่อยอยู่เด้อ วันอาทิตย์เราก็ได้ไปอีกแล้วนะแม่นะ
อันนี้เรื่องใส อันนั้นเรื่อง
บ่แพง
บ้านเฮามีสองคน
บ่มีกับ บ่มีคือกับปู
บ่มีสองเฮียน
สองเฮียนบ่ เฮียนแม่เราเฮียนบ่แพง
บรรยากาศพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศทั่วๆ ไป ทางแม่ครัวเสิร์ฟเลี้ยงแขกแล้วค่ะ อันนี้เป็นแม่ครัวพี่น้อง หลังจากเลี้ยงแขกเรียบร้อย แม่ครัวก็มากินบ้างพี่น้องจ้า แม่ครัวก็กินบ้าง กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องพี่น้องเอ้ย บ่กินข้าวก็บ่มีกำลัง บรรยากาศ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งจักหน่อยพี่น้อง แดดส่องทางนี้ก็สิกางผ้าขึ้นจักหน่อย ถ้วยชามลำไห เตรียมไว้พี่น้อง สิมีงานมื้ออื่นเด้อพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อเตรียม ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมาเฮ็ดขัน เฮ็ดบายศรี มาตุ้มมาโฮมกัน ประเพณีทางอีสานบ้านเฮาพี้ล่ะพี่น้อง จ้ะ งานบายศรีสู่ขวัญเด้อพี่น้อง รับตำแหน่งใหม่ก็บายศรีสู่ขวัญ บรรยากาศ เดี๋ยวเฮาจะกินจ้า อิ่มไปน้อ
อาหาร
ค่ะ ผู้เฮาตะมา
อุดมสมบูรณ์
จ้า แซ่บบ่บุกับข้าวก็ได้
ปลื้มอกปลื้มใจหลานสาวได้
บ่แซ่บจังได๋ ฝีมือเบิด
ได้ตำแหน่งตรงนี้
เนาะ
ดีใจนำหลายๆ เลยครับ
มันอ่อนซ้อนเนาะ
ขอบคุณหลายๆ
อ่อนซ้อนหลายครับ
เป็นน้ำห้อยพ่อค่ะเนาะ
แม่น
สาว
ทุกอย่าง ทุกอย่างอุดมสมบูรณ์ อาหารการกินพี่น้องอุดมสมบูรณ์
จ้า ดีใจนำพี่น้องมาหลายเนาะ
แม่น มื้อนี้เสิร์ฟๆ ซื้อได้ดิ
เออ พี่น้องมาตุ้มมาโฮม ดีใจ
มันมื้อโดยตรง
ใช่ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับท่าน ผอ. ทั้งสองท่านนายกเนาะ
จ้า
เลี้ยงลูกเป็นฝั่งเป็นฝาได้ดีครับ
จ้า
สุดยอด
ขอบคุณหลายๆ
ตามรอย ตามรอยครับ ตามรอย
แต่ว่าอันนั้นว่ามันเอาหน้าไปแปะเอานั่นน่ะเนาะ
ได้ทั้งภาพใด
สวยครับ สวย
คือบ่คือเนี่ย
สวยเหมือนแม่นั่นแหละ
อันนี้ก็อีกอันหนึ่งพี่น้อง บ่ทันแล้ว กำลังสิจัดสถานที่อยู่พี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อจัดสถานที่ ก็สิมีป้ายอยู่สองอัน ทางพุ้นนำ สองอันพี่น้อง
ว้าย ดีเลยว่า บ่ได้ถามหอดกันแล้ว
ผู้คนสอนสอนสัตว์โบราณบ้านเรา
ก็ดีนะเนาะ
ฟาร์มเดียวกันเลยล่ะ
ผู้ใดล่ะ มันได้จักเดือน
อันเดือน 6 อาทิตย์หนึ่งมื้อนี้ล่ะ
โอ้ คนละบ้านได้จักเดือน
แม่นเฮ็ดงานที่นี่ล่ะ
นี่สีน่ะมันใหม่กว่านี้เด้ สีแม่เหลียวว่ามันออกขาวเนาะ แต่ว่ามันเป็นเหลืองอ่อนๆ มันเป็นเหลืองอ่อน
ห่อไข่ใส่พาขวัญพี่น้อง ไข่ก็ต้องห่อหมกเอาเด้ บ่แม่น โอ้ ห่อแล้วก็ไปต้มเอา
ค่ะ
บ่แม่นว่าสิ
เอาไปนึ่งใส่ข้าวก็ได้
บ่
ค่ะ เอาไปนึ่งใส่หัวข้าวก็ได้ค่ะ
3 ปีนึงจะได้
ดอกซ้ำปีเห็นแม่เกสรแม่ไข่น่ะ
โอ้ย มันข่อยมันตายแม่ มันตายแม่ มันตายเบิด เป็นเพลี้ย มันเป็นเพลี้ย
เป็นหยังเฮาจั่งต้องห่อแล้วไปต้มยาย
นั่นน่ะแม่ยา
มันจั่งเที่ยง
เพราะว่าเฮาสิเสี่ยงมันไข่นะ
เออ เฮาบังคับไข่ให้มันตั้ง บ่ให้มันนอน ยามเฮาต้มมันเถาะ
เจ้าเอาอันไม้ลูกชิ้นเสียบทั้งสี่หน่วยบ่นี่
ยายน่ะใส่น้ำ
นี่นะ ไม้เสียบ เอา เสียบติดกันตั้งไว้ เอาน้ำใส่ให้มันท่วม
ห่อไข่แล้วก็เอาไปต้ม
เอาเท่าอันนี้อยู่ใต้เอาไว้ให้เพิ่นแหน่
เฮาสิเอาไข่มาใส่พาขวัญ เฮาก็เลยเอาใบตองห่อพี่น้อง เพราะว่าคันเฮาไปต้มธรรมดาปล่อยลงไปโลด ย้านไข่มันปิ้นหน้าปิ้นหลัง มันสิบ่เที่ยง มันสิบ่งาม มันสิบ่เป็นมงคล ยายห่อไข่ เสียงเพลงก็วอนวอน เปิดเพลงเบาๆ ม่วนๆ พี่น้อง เพลงสายัณห์ พาขวัญเฮ็ดตั้งแต่มื้อเช้าพุ้นเด้พี่น้อง แบบสวย แบบสวยแบบงาม เนาะ บ่แม่นเรื่องธรรมดา
โอ้ย จะเฮ็ดพาขวัญนั่น
แล้วมันเฮ็ด
ห่อไข่พี่น้อง เฮ็ดดีเนาะ เฮ็ดแปลกประหลาดเนาะ อันนี้เป็นภูมิปัญญา
แนวห้อยบ่แม่
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ดพี่น้อง
คันแม่นนั่นฝังใส่หม้อนึ่งข้าวแล้ว
หึ
บ่ คันแม่นอันนั้นนะ ฝังใส่หม้อนึ่งข้าว
โอ้ แต่
นั่นเขากำลังนึ่งอยู่เด้ ใส่ได้บ่
ใส่ ใส่ ใส่ไปสีขวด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 เอาลงเลย สองหน่วยนี่ก็สิบ่พอ
พอ เพีย ย่านแตก
เพีย
ไว้ซื่อดอก
เอาอาจารย์แม่เศร้าได้ว่าเอาสามหน่วยเท่านี้ก็พอ
มันแตก
เอากลับไปไว้
กันแตก เหมือนกับมาทุกข์มายากเนี่ย
มันงาม เอาไปใส่หม้อข้าวเด้อ
จ้ะ
เอาใส่หม้อต้มเถอะ
เอาไปนึ่ง
นึ่งไปนึ่ง
แทนการต้ม
ฝัง ตัดตีนมันใส่กันบาดนี้ ซุ่มหนึ่ง เพิ่นให้เพิ่นแน่ผู้ตาดี ข่อยมันบ่รู้จักเสียงบ่
ตั้งลงใส่ข้าวบาด
แม่มีอันเดียวอยู่บ่เย็น
เยซู เยซูว่า อันของพระ บ่ได้พา
บายศรีสามชั้น
ฝีมือผู้นี้นี่เด้ ฝีมือแม่เสาเด้อลูก
บ่แม่นแม่ บ่แม่นแม่
นำกัน
เสา
เพิ่นเพื่อน เพิ่นเพื่อนกัน เพิ่นซอยกัน
เอามัน 5 โมงแล้วบ่
ออกมาก่อนนะ
แต่อยู่พุ้นเขาก็บ่เห็น เขาก็บ่เห็นแต่เขาว่าเขาบ่งาม
โอ้ย สร้างว่าเนาะ เอาของสิไปเถียงแท้
เขาบ่งาม เจ้าจะเฮ็ดเด้อ
อันนั้นมันดอกความมันดอกแท้
ใส่ดอกแท้ ดอกแท้จ้ะ ดอกแท้
โอ้ย เฮ็ดงามปานนี้ก็
เพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดงามกว่านี้แม่นบ่
ยิบเลยซ้ำบ่แม่นซ้ำของปลอม
คือคักเนาะ
คือของปลอมนี่เขาเอาเท่าเขา
เงียบเลยพี่น้อง โอ้ย จะมันงามคักนี่ เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ในเมือง งานลานดอกไม้
ป้า
หลังจากเฮ็ดจังซี่แล้วแล้วก็สิเตรียมเครื่องสู่ขวัญใส่ เตรียมไข่ เตรียมยอคูณค้ำ ใส่กล้วย ใส่ข้าวต้ม ก็สิเต็มรูปแบบพี่น้อง
เจ้ากูเฮ็ดงามก็ดอย